โอเคบนคลิปนี้เราก็อยู่กับ Anime Tales กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกการปั้นตัวละครนะครับผมว่ามือใหม่เนี่ยคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยแนะนำแบบว่าปั้นตัวไหนดีไม่รู้จะปั้นตัวไหนก็มาดูคลิปนี้นะครับผมก็หลักๆที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะมี 4-5 ตัวในการฟาร์มนะครับผมตัวละครเนี่ยถ้าเรายิ่งปั้นดาวเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับผมโอเคแล้วเข้าไปดูคลังสินค้ากันเลยนะครับผม ตัวหลักๆของผมเนี่ยมันก็จะมีประมาณ 4-5 ตัวนะก็คือมีลูฟี่คิรัว เบจิต้าไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> Devil Smile นะไม่รู้ชื่ออะไรนะผมแล้วก็โซโลนะตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือลูฟี่นะครับผมใครที่แบบว่าเข้าเกมมาเริ่มแรกเลยผมแนะนำให้เลือกเป็นลูฟี่นะครับผมเพราะว่าลูฟี่เนี่ยความสามารถของเขาคือฝึกความแข็งแกร่งเนี่ยบวก 8% นะครับผมแล้วก็บวกเลือดเนี่ย170นะแล้วแต่ตัวด้วยนะแล้วแต่ตัวที่เราได้ด้วยนะครับผม คือบางทีเราได้ตัวซ้ำเนี่ยมันบวกไม่เหมือนกันนะครับผม ลูฟี่บวกความแข็งแกร่งไอความแข็งแกร่ง 8% คืออะไร นี่ความแข็งแกร่งคือนี้ทุกคนคือการที่เราต่อยเนี่ยเห็นไหมต่อยแล้วเลขมันจะขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม ต่อยแล้วเลขมันจะขึ้นแบบนี้มันจะบวกไปอีก 8% นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 8% เนี่ยยิ่งเราอัพดาวเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะยิ่งเพิ่มนะครับผมมันจะทำให้เราฟาร์มแบบว่าฟาร์มได้ไวขึ้นนะฟาร์มการต่อยเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะเอาไว้สำหรับฟาร์มต่อยเนี่ยผมก็ไปปั้นไป ผสมบวกดาวกันได้นะผม ต่อไปเนี่ย ตัวที่2ผมแนะนำเป็นคิรัวผมคิรัวเนี่ยเขาจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับผม บวก 16% เลยนะ 16% นะเยอะมากนะแล้วก็สุขภาพเนี่ยบวก120นะแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันความสามารถต่างกันนะสมมติว่าตอนนี้ผมมีคิรัว2ตัวใช่ไหมไอตัวนี้2ดาวถูกปะ ตัวนี้1ดาวถูกไหมเห็นไหมความเปอร์เซ็นต์ความเร็วอ่ะมันก็จะต่างกันนะครับผมถึง1ดาวถึงเป็น1ดาวแล้วได้ซ้ำกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่เท่ากันอยู่ดีนะทุกคนนะก็เอาตัวไหนเปอร์เซ็นต์เยอะ ก็ตีบวกตัวนั้นนะครับผมก็คิรัวของผมเนี่ยจะบวกความเร็ว 16% นะครับผมความเร็วคืออะไรความเร็วคือเวลาที่เราวิ่งไงทุกคนเห็นไหม เนี่ยเวลาที่เราวิ่งอ่ะแล้วเลขมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันตอนนี้ผม128นะตอนนี้ผม128นะเดี๋ยวผมใส่คิรัวให้ดูนะครับผมว่ามันจะเร็วมันจะวิ่งเร็วขึ้นแค่ไหนนะผมเราใส่คิรัว โอเค แล้วเราวิ่ง เห็นไหมทุกคนเป็น148เลยนะครับผม เพิ่มขึ้นเยอะมากอยู่นะเห็นไหมทุกคนเป็น148เลยนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ใช้ฟาร์มวิ่งนะครับผมตัวคิรัวเนี่ยเอาไว้ใช้ฟาร์มวิ่งนะครับผม โอเคตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยผมแนะนำเป็น เบจิต้าครับผม ใช่ป่าวะเบจิต้านะผมเบจิต้าเนี่ยเขาจะบวกนะครับผม การฝึกอบรมป้องกัน 8% นะครับผมการฝึกป้องกันคืออะไรก็คืออันนี้นี่เองทุกคน คืออันนี้ไอตัวโล่ตัวเนี้ย เห็นไหมเราวิดพื้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีเลขขึ้นถูกไหมพอเราใส่เบจิต้าเนี่ยมันก็จะบวก 8% นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดู จาก 66 ใช่ไหมตะกี้เราใส่เบจิต้าดูนะครับผม โอเค ใส่เบจิต้าดูนะทุกคน แล้วเราก็ กดอันนี้ดูนะครับผม เห็นไหมเป็น 71 นะครับผมคือเราตอนนี้เราอยู่นอกเขตฟาร์มนะผมมันก็เลยได้น้อยนะถ้าเราไปอยู่ในเขตฟาร์มเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านี้มหาศาลเลยนะครับผม ต่อไปเนี่ยตัวที่ผมแนะนำนะครับผมก็คือ ตัวเกี่ยวกับการฟาร์มอาวุธนะครับผมก็คือโซโลนะโซโลนี่ปั้นง่ายสุดแล้วเพราะว่ามันหาง่ายนะผมการที่เราสุ่มตู้แล้วได้โซโลมาเนี่ยมันหาง่ายสุดแล้วนะครับผมก็โซโลเนี่ย จะบวกการฝึกอบรมอาวุธนะครับผมฝึกอบรมอาวุธคืออะไรก็คือดาบนี่แหละก็คือดาบอันนี้นะครับผมเนี่ย เวลาเราฟันอะไรเงี้ย นะครับผมมันจะบวกไปอีก 4% นะก็ถือว่าเยอะนะคือตอนนี้ผมอยู่นอกเขตการฟาร์มไงมันเลยไม่เห็นผลนะ มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะถ้าอยู่นอกเขตการฟาร์มอะเราต้องไปอยู่ในเขตการฟาร์มนะทุกคนนะมันถึงจะเห็นผลนะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะเนาะอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ใครสำหรับที่ การฟาร์มอาวุธเนี่ยผมแนะนำเป็นโซโลตัวเดียวแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะ drop ง่ายนะ แล้วตัวละครพวกนี้เนี่ยเราหายังไงใช่ไหมทุกคนเราหาจากการเรียกนี่ทุกคน เราหาจากการสุ่มตู้นะครับผมแล้วก็กดสุ่มไปอะไรเงี้ยเพชรเนี่ยวันหนึ่งเราหาไม่ยากนะเพชรวันหนึ่งผมหาไม่ยากนะผมหาได้วันละ 4-5,000 เพชรเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมก็ลองไปฟาร์มไป AFK ดูนะทุกคนนะแล้วก็เอามาสุ่มตู้นะแล้วเราก็ปั้นตัวละครนะผมมันจะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรดีเล่นตัวอะไรดีเนี่ยเริ่มต้นเล่นตัวอะไรก่อนดีเนี่ยผมก็มีประมาณ 4-5 ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับผมคือลูฟี่ผมลูฟี่คิรัวโซโลแล้วก็เบจิต้านะผม4ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะ เราไม่ต้องไปทำหลายตัวทุกคนเริ่มต้นเราทำแค่4ตัวนี้ก่อนนะเอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเอาโค้ดไปใส่กันได้นะอันนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม โค้ดนี้เนี่ย ได้อะไรบ้างพิมพ์ไปอย่างงี้นะ TY1 แล้วก็ M นะครับผมโค้ดนี้จะได้ เพชร250เพชรนะครับผมแล้วก็เหรียญทอง250เหรียญทองแล้วก็เราจะได้ training มาคูณในการฟาร์มนะครับผม1อันเนี่ยก็คืออันนี้นะครับผมมันจะทำให้เราฟาร์มเนี่ยไวขึ้นนะครับผมโอเคเอาโค้ดไปใส่กันได้เนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย